Good morning, students. We will learn English subject. I will teach word form a. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ เรื่องคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย a เด็กๆ พร้อมเรียนกันหรือยังคะ Are you ready? If you're ready, look at the board. What is this? นี่คือตัวอะไรคะ ตัว U ใช่ไหมคะ ตัว U เป็น U พิมพ์เล็กนะคะ ตัว U นะคะเป็นสระในภาษาอังกฤษ เสียงของมันคืออะ U อะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ U อะ นะคะอะ ตัว U เนี่ยเสียงอะ เมื่อผสมกับตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ตัว G ใช่ไหมคะ ตัว G ตัว G เสียงของมันคือ G G G ออกเสียงพร้อมกันค่ะ G G นะคะ เราจะได้เป็นอันนี้ค่ะ อ่า อะ G อะ อะ G อะ นะคะ เราจะได้อักนะคะ ซึ่งอักเนี่ยเราสามารถนำตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาไว้ข้างหน้า ตรงขีดที่หญิงขีดไว้เนี่ย เมื่อเรานำตัวอักษรมาแล้วเราก็จะได้คำศัพท์ใหม่นะคะ โดยตัวแรกที่เราจะนำมาไว้หน้าอักนะคะ คือตัวนี้ค่ะ อ่ะ นี่คือตัวอะไรคะ ตัว B ใช่ไหมคะ เป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ในการบ้านที่อนุบาลสามเนี่ย เราจะเขียนตัว B พิมพ์เล็ก B พิมพ์เล็กเขียนแบบนี้ค่ะ อ่ะ ตัว B พิมพ์เล็กแบบนี้นะ ตัว B เสียงของมันคือ B B B ออกเสียงพร้อมกันค่ะ B B นะคะ B เมื่อเรานำมาผสมกับอะนะคะ ผสมกับอะ เราก็จะได้คำศัพท์ใหม่คำนี้ค่ะ อะ B อะ but B อะ บัก บัก แปลว่าแมลงนะคะอ่ะแมลงนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่มี หกขานะคะแต่เราเราจะเคยได้ยินคำว่าแมงใช่ไหมคะ แมงอ่ะจะมีแปดขานะคะ แต่บักแมลงเนี่ยจะมีหกขานะคะอ่าบักแปลว่าแมลงนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะคือตัวนี้ค่ะอ่ะอันนี้คือตัวอะไรคะ ตัว J นะคะ J พิมพ์ใหญ่ แต่เราจะเขียนตัว J พิมพ์เล็กนะคะ โดยตัว J พิมพ์เล็กนะคะ จะต้องลากยาวลงมาข้างล่างแบบนี้ ตัว J เสียงของมันคือ J J J นะคะ J ผสมกับอ่ะนะคะ จะได้เป็นคำศัพท์คำนี้ค่ะ J อะจะออกเสียงพร้อมกันค่ะ J อะจะจะแปลว่าเหยือกนะคะอ่ะเหยือกที่เอาไว้ใส่น้ำเอาไว้รินกินนะคะ จะเหยือกนะคะ ตัวต่อไปที่เรานำมาผสมกับอะคือตัวนี้ค่ะอ่ะตัวนี้คือตัว H H นะคะ เป็น H พิมพ์ใหญ่นะคะ แต่เราจะเขียนตัว H พิมพ์เล็กนะคะ ตัว H เสียงของมันคือ H H H ออกเสียงพร้อมกันค่ะ H H นะคะ H ผสมผสมกับอะนะคะ จะได้เป็นคำศัพท์คำนี้ค่ะอ่า H อัก หัก เออ H อัก หัก หัก แปลว่า กอดนะคะ และคำสุดท้ายที่เราจะนำมาผสมกับอักค่ะ คือตัวนี้ค่ะอ่ะตัวนี้คือตัว R ตัว R นะคะ เป็นตัว R พิมพ์ใหญ่ แต่เราจะเขียนตัว R พิมพ์เล็กค่ะ ตัว R พิมพ์เล็กเขียนครึ่งบรรทัดแบบนี้นะคะอ่ะตัว R เสียงของมันคือ R ต้องเด็กๆต้องม้วนลิ้นนิดนึงด้วยนะคะ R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  นะคะ R ผสมกับอ่ะนะคะ R ผสมกับอ่ะจะได้คำศัพท์คำนี้ค่ะ อ่ะ R อะ rug R อะ rug นะคะคำว่า rug เนี่ยแปลว่าพรมนะคะ แปลว่าพรมอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงก็ได้สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ลงท้ายด้วยอะนะคะ U ออกเสียงอะ G ออกเสียงเกอะเกรวมกันเป็นอะนะคะ ส่วน ถ้าเรานำตัวอักษรมาไว้หน้าอักเราก็จะได้คำศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัว B B B อัก บัก B อัก บัก บัก แปลว่าแมลง ตัว J J J ใช่ไหมคะ J อะจัก J อะจัก จัก แปลว่าเหยือก ตัว H H เสียงของมันคือ h h อะหัก h อะหัก หัก แปลว่า กอดนะคะ และตัวสุดท้ายตัว R R เสียงของมันคือ R R อะอะ rug R อะ rug rug แปลว่าพรมนะคะ ก็ให้เด็กกลับไปทำการบ้านนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนหมั่นออกเสียงฝึกออกเสียงกับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆจะได้จำคำศัพท์ได้ แล้วก็เขียนคำศัพท์เป็นนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนวิชาภาษาอังกฤษไว้เพียงเท่านี้นะคะ Thank you for paying attention in my class. ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งตั้งใจเรียนค่ะ บ๊ายบาย.